สำหรับเพื่อนนัก DIY ที่อยากจะซ่อมลำโพงที่มีภาคขยายในตัวได้นะฮะต้องดูคลิปนี้นะครับเพราะเป็นเนื้อหาเบื้องต้นนะครับสำหรับการตรวจซ่อมตู้ลำโพง คลิปนี้นะครับผมได้เก็บลำโพงเก่าที่ถูกทิ้งแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นตู้ลำโพงซับวูเฟอร์ 2.1 Channel นะครับซึ่งเป็นของที่ทิ้งแล้วนะครับอุปกรณ์บางตัวอาจจะอยู่ไม่ครบนะครับแต่ว่าบางอย่างนะครับอาจจะเป็นภาคจ่ายไฟภาคขยายนะครับอาจจะสามารถที่จะนำมา DIY หรือว่าประกอบ และซ่อมกลับมาใช้ใหม่นะครับก็ถือว่าเป็นการ DIY ให้ความรู้สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมคลิปของผมนะฮะ ครับเดี๋ยวเบื้องต้นก็เดี๋ยวจะต่อปลั๊กไฟก่อนนะครับเดี๋ยวมาทำการวัดไฟชุด Main Power แล้วก็ชุด Power Amp นะครับจะเป็นชุดนี้นะครับ ครับเพื่อความเข้าใจในการตรวจซ่อมหรือว่าทำการวัดภาคจ่ายไฟนะครับเราก็ต้องรู้จักวงจรของภาคจ่ายไฟก่อนนะครับว่าวงจรการทำงานของภาคจ่ายไฟในส่วนของไฟสลับเป็นยังไงนะฮะ ครับเดี๋ยวผมจะแนะนำอาการแรกนะครับที่เรามักจะเจอบ่อยก็คือเปิดไม่ติดไฟไม่เข้านะครับส่วนที่เราจะต้องรู้นะครับก็คือตั้งแต่ปลั๊กนะครับจนถึงหม้อแปลงครับว่ามีทางเดินของไฟไปยังไงนะครับก็ดังวงจรที่ผมเขียนขึ้นมานะครับ ก็ไฟ 220 โวลต์ผ่านปลั๊กนะครับ เข้ามาแล้วก็จะผ่านฟิวส์คือกระบอกฟิวส์ตัวนี้นะครับ ผ่านฟิวส์แล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะครับของ 220 โวลต์เหมือนกันนะครับก็จะแยก ออกมาผ่านสวิตช์นะครับตัวนี้ก็จะผ่านสวิตช์ แล้วค่อยมาเข้าหม้อแปลงคือหม้อแปลงตัวนี้นะครับ เข้าหม้อแปลงนะครับ สิ่งที่เราต้องตรวจสอบก็คือเช็คฟิวส์ เช็คสวิตช์นะครับแล้วก็เช็คสายนะครับว่าสายจากจุดนี้มาถึงจุดนี้ ขาดหรือเปล่านะครับแล้วก็จากจุดนี้มาถึงจุดนี้ขาด หรือเปล่าแล้วค่อยมาเช็คฟิวส์นะครับนี่นะฮะ ถ้าเรารู้แบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ ตรวจซ่อมได้นะครับก็คือเดี๋ยวผมจะวัดไฟให้ดูนะครับ นี่ครับจากหม้อแปลงที่ผมดูนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่ได้วัดไฟเสียบปลั๊กอะไรนะครับแต่ว่าผมดูหม้อแปลงแล้วก็เขียนเป็นวงจรนะครับ ที่เขาระบุนะครับตรงนี้นะครับว่ามีไฟ 12 โวลต์เป็นไฟ center tap คือชุดนี้นะครับ 12.5 โวลต์ 3 เส้นนะครับคือตัวนี้นะครับ นี่นะครับที่ออกมาจากจุดนี้นะครับ แล้วผมก็จะวัดไฟจุดนี้ดูว่าจะได้ตามที่หม้อแปลงระบุหรือเปล่านะครับ แล้วก็สายสีเขียวตัวนี้นะครับก็จะเป็นไฟชุดนี้นะครับ 12 โวลต์นะครับเราก็วัดดูนะครับว่ามีไฟ 12 โวลต์หรือเปล่านะครับ ชุดนี้นะครับจะเลี้ยงภาคขยายนะครับชุดนี้ไฟ 3 เส้นนี้ครับ ยังเป็นไฟ AC อยู่นะครับจะเลี้ยงภาคขยาย ชุดนี้จะเลี้ยงภาค control ด้านหน้านะครับภาค ไฟด้านหน้าตู้นะครับตัวนี้นะครับ จะเป็นไฟ 12 โวลต์นะครับ ครับเดี๋ยวมาตรวจสอบสวิตช์กันนะครับ นี่นะครับ วิธีการวัดสวิตช์ก็ใช้มิเตอร์เข็มนะครับ ตั้งไว้ในย่าน คูณ10 โอห์มนะครับ แล้วก็ zero adjust ดูนะครับ ถ้าเกิดสวิตช์ไม่เสียนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าเราเปิดนะครับ ถ้าเราปิดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จุดนี้นะครับก็คือจุดนี้นะฮะนี่นะครับ จุดนี้นะครับ สวิตช์ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัวนี้นะครับคือสวิตช์ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ on off นะครับ ผมจะใช้ปากคีบในการวัดเลยนะครับ จะได้เห็นนะฮะ ครับตอนนี้คือเราจะยังไม่เสียบปลั๊กนะครับ ตอนนี้นะครับปลั๊กยังไม่เสียบนะครับ เสียบปลั๊กไม่ได้นะครับ ตัวนี้ถ้าเราทำแบบนี้คือไฟช็อตนะฮะ ต้องระมัดระวังนะครับ ตอนนี้นะครับผมวัดที่สวิตช์นะครับ ในจุดนี้นะครับ ก็คือผมเอาปลั๊กคีบนะครับคีบ ตัว สายวัดของมิเตอร์นะครับ มาคีบไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ เปิดนะครับ สวิตช์ทำงานนะครับ ปิดก็สวิตช์ตัดการทำงานนะครับ ก็แสดงว่าสวิตช์ปกตินะครับนี่นะครับ วัดให้ดูนะครับ นี่นะครับคือเปิด on คือสวิตช์ทำงานนะครับนี่นะฮะ แล้วก็ปิดสวิตช์ไม่ทำงาน ก็คือสวิตช์ปกตินะครับ ในกรณีนี้เราเช็คสวิตช์แล้วโอเคนะครับ ต่อไปฟิวส์นะครับ แล้วก็ ถอดฟิวส์ออกมาวัดตามปกตินะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับผมดูแล้วนะครับ เพราะว่าตู้นี้เป็นตู้ที่เก็บมานะครับ ไม่รู้ว่า เจ้าของเก่าเขาทำยังไงไว้นะครับ เพราะว่าเป็นของที่ทิ้งไปแล้วนะครับพอดีเขาต่อตรงไว้แบบนี้นะครับ ก็แสดงว่า ฟิวส์ไม่ขาดนะครับในกรณีที่ว่า ถ้าเราซ่อมงานจริงนะครับ ในจุดนี้ก็เราก็ถอดฟิวส์ออกมาทำการวัดนะครับ ถ้าฟิวส์ขาดก็จะวัดไม่ขึ้นนะครับ เหมือนสวิตช์นี่แหละฮะ ก็ถือว่าสวิตช์ฟิวส์คือปกตินะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาต่อตรงไว้นะครับ ก็คือ ไฟก็มาจ่อที่ ตัวหม้อแปลงแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็หลังจากนั้นเราค่อยมาวัดไฟนะครับว่า จะมีไฟออกจากหม้อแปลงหรือเปล่านะครับ นี่นะครับคือวิธีการเช็ค ชุด ภาคจ่ายไฟจากสายไฟ จากปลั๊กสายไฟผ่านฟิวส์ผ่านสวิตช์แล้วก็เข้าหม้อแปลง หลังจากนั้นค่อยมาดูนะครับว่ามีไฟออกจากหม้อแปลงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาทำการวัดไฟกันนะครับ หลังจากที่เราเช็คในส่วนนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นขั้นตอนที่อันตรายนะครับ เวลาเราเสียบปลั๊กนะครับ จะมีไฟ 220 โวลต์นะครับ วิ่งมานะครับ ในส่วนนี้คืออันตรายมากนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ แล้วก็ตรงสวิตช์ที่ผม เอาท่อหดออกนะครับ ผมก็ใช้เทปพันสายไฟแปะไว้แล้วนะครับ ผมจะทำการเสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ เดี๋ยวตั้งมิเตอร์มาในย่าน AC โวลต์นะครับ ส่วนนี้จะเป็น AC โวลต์นะครับ ก่อนที่จะเข้าบอร์ดนะครับ AC โวลต์แล้วนะครับ มาดูไฟ 12 โวลต์นะครับ ไฟ12โวลต์ไม่มีนะครับ มาตรงซ็อกเก็ตนี่นะครับ12โวลต์ไม่มีนะครับ แล้วก็ไฟ12 0 12นะครับ นี่ก็ไม่มีนะครับ มาดูอีกเส้นหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ไม่มีนะครับ ก็แสดงว่า หม้อแปลงนะครับไม่จ่ายไฟนะครับเดี๋ยวเพื่อความชัวร์นะครับเดี๋ยวผมจะ มาวัดไฟ220โวลต์เข้าตรงนี้เลยนะครับปอกสายแล้วก็ใช้มิเตอร์ปักคีบไว้แล้วนะครับในจุดนี้นะฮะ ครับจะปักวัดไฟนะครับ ไฟ220โวลต์มีนะครับ ก็แสดงว่ามีไฟเข้าหม้อแปลงนะครับ220โวลต์นะครับแต่ว่าไม่มีไฟออกนะครับหลังจากที่เรารู้แล้วนะครับว่าหม้อแปลงเสียนะครับคลิปนี้ผมจะนำหม้อแปลงมาเปลี่ยนแล้วก็สาธิตการไล่วงจรให้ดูนะครับตอนนี้ผมทำการติดตั้งหม้อแปลงตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ นี่นะฮะตัวที่อยู่ขวามือก็คือตัวเก่าที่เปลี่ยนออกนะครับ ไฟ 4.5 โวลต์แล้วก็ไฟ 22 โวลต์นะครับเราจะเลือกมาใช้งาน
กันนะครับ
เฉพาะคู่สายไฟ 22 โวลต์นะครับ
ซึ่งตัวนี้นะครับ ไฟที่เลี้ยงภาคขยายนะครับจะเป็นไฟ center tap 3 เส้นนะครับเป็นไฟ AC นะฮะ จะมีความใกล้เคียงกันมากก็คือตัวนี้จะเป็นบอร์ด หม้อแปลงตัวเดิมจะเป็น 12.5 นะครับ 12.5 0 12.5 นะครับตัวนี้
ส่วนตัวใหม่นะครับจะเป็นไฟ 15 0 15 นะครับก็สามารถที่จะใช้แทนกันได้นะครับ
เพราะว่าสังเกต ผมจะแนะนำเทคนิคนะครับในการดูนะครับว่าเราจะดูจากตรงจุดไหนนะครับดูตรง capacitor นะครับตัวนี้จะเป็น capacitor filter ไฟเลี้ยงภาคขยายนะครับ แรงดันของเขาคือ 25 โวลต์นะครับตัวนี้นะครับ 25 โวลต์ ซึ่งทนแรงดันเท่ากันนะครับกับบอร์ดที่ผมเอาหม้อแปลงตัวนี้มานะครับก็สามารถที่จะใส่แทนได้นะครับ สำหรับตัวนี้ก็ จบไปนะครับก็คือสามารถใส่แทนกันได้ แต่ตัวนี้นะครับ
ผมจะนำขด จากหม้อแปลงนะครับคือขด 22 โวลต์นะครับ จากของเดิมเป็น 12 โวลต์นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาขด 22 โวลต์มาใส่นะครับ เรา rectify เสร็จแล้วนะครับไฟจะเกิน นะครับจะเกินจากที่ capa ทนแรงดันได้นะครับเพราะว่าสังเกตว่าจะมีไดโอด bridge นะครับ ไดโอด bridge จะทำหน้าที่ rectify นะครับเปลี่ยนไฟกระแสสลับเป็นไฟกระแสตรงนะครับ พอเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับไฟก็จะสูงขึ้นนะครับจากเดิมนะครับจากจุดที่เราวัดจากหม้อแปลงคือ 22 โวลต์นะครับพอมาผ่าน bridge rectify นะครับ ไฟก็จะเกินนะครับเป็น 30 กว่าโวลต์นะครับซึ่ง capa จะทนแรงดันไม่ได้นะครับเราจะต้องเปลี่ยน capa ตัวนี้นะครับเป็นการ modify เปลี่ยน capa ไปในตัวนะครับ นี่นะฮะเปลี่ยน capa เป็น1,000 ไมโคร 50 โวลต์นะครับจาก
470 ไมโคร 25 โวลต์นะครับเราก็ใส่ capa ที่ทนแรงดันเพิ่มขึ้นนะครับ
ถือว่าเป็นการ modify เพื่อรองรับหม้อแปลงใหม่นะครับเพราะว่าเราเอาหม้อแปลงตัวใหม่มา ไฟอาจจะแตกต่างกันกับหม้อแปลงตัวเดิมนะครับก็เลยต้องเปลี่ยน capa นะฮะ
ส่วนภาคขยายเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือเราเสียบ แจ็คจากหม้อแปลงเสียบลงไปได้เลยนะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับส่วนตัวนี้ต้องมาทดสอบทดลองกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเป็นตามทฤษฎีของผมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะต่อสายกลับเข้าไปในจุดเดิมเหมือนเดิมนะครับตามวงจรที่แล้วนะครับ
ครับก็ ต่อสายจากหม้อแปลงเข้าไปจุดเดิมนะครับสายเส้นหนึ่งนะครับก็จะผ่านสวิตช์นะครับก็จะ ใช้ท่อหดนะครับเพื่อป้องกันความปลอดภัยนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็จะผ่านฟิวส์นะครับ ก็จะบัดกรีแล้วก็ใส่ท่อหดเหมือนเดิมนะครับจุดนี้จะเป็นจุดที่อันตรายนะฮะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมมองภาพออกนะครับว่าภาคจ่ายไฟทำงานยังไงนะฮะผมก็จะเขียนเป็นวงจรนะครับในส่วนของไฟ220 โวลต์เข้ามาผ่านหม้อแปลงแล้วก็ออกจากหม้อแปลงนะครับจะเป็นชุด rectifier นะครับจะเป็นไดโอด bridge rectifier นะฮะทั้ง2ชุดนะครับ เวลาเราไล่วงจรนะครับเราจะดูง่ายนะครับว่าภาคจ่ายไฟแล้วก็ capacitor นะครับจะต่อ แล้วท่านผู้ชมจะเห็นว่าไฟจะมี2ชุดนะครับ ทั้ง2ชุดก็จะเป็นชุด bridge rectifier นะครับทั้งเป็นแรงดันไฟเดี่ยวแล้วก็แรงดันไฟ3เส้นนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีตัว IC Regulate นะครับมาเกี่ยวข้องด้วยนะฮะสำหรับไฟที่แยกออกไปเลี้ยงหน้าปัดด้านหน้าของตู้ลำโพงซับวูเฟอร์นะครับ
ครับเดี๋ยวผมจะใช้ สายคู่ดำกับขาวนะครับ มาใส่ซ็อกเก็ต ตัวเดิมเลยนะครับนี่นะครับเดี๋ยวจะตัดต่อสายนะครับ ครับหลังจากที่ต่อสายซ็อกเก็ตแล้วนะครับ นี่นะฮะ ผมก็จะเปลี่ยน capa เลยนะครับ เดี๋ยวจะลืมนะครับเพราะว่าเปลี่ยนไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาวัดไฟนะฮะ นี่นะครับเปลี่ยน capa ตัวที่ผมแนะนำตอนแรกนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็ตัวใหม่นะครับผมจะใส่ตัวนี้นะครับแทนนะครับ ตัวนี้จะเป็นค่า 1000 ไมโคร 50 โวลต์นะครับ ในบอร์ดเขาจะเขียนขั้วบอกไว้นะครับตรงนี้นะฮะ ถ้าเป็นสกรีนนะครับลายๆแบบนี้นะครับก็คือขั้วลบนะครับ เราก็ใส่ขั้วลบเข้าไปนะครับ ตัวนี้ใส่กับขั้วไม่ได้นะครับใส่กับขั้วจะระเบิดนะฮะ ก็ทำการบัดกรีนะครับ โอเคแล้วครับเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคนะครับ capa ที่โมไปนะครับ แล้วต่อไปเดี๋ยวผมจะแนะนำวงจรแล้วก็วัดไฟนะครับ ครับเดี๋ยวมาทวนวงจรการทำงานของบอร์ด power 2.1 Channel ของตู้นี้นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ จะเป็นแค่ชุดนี้นะครับ ที่ก่อนเข้าหม้อแปลงนะครับ ที่ผมสรุปไปว่าหม้อแปลงพังนะครับ ก็ทำการนำหม้อแปลงใหม่มาเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ดัดแปลงเพิ่ม ตัดสายต่อซ็อกเก็ตใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่วงจรให้ดูนะครับ จากไฟ 220 โวลต์นะครับ ผ่านฟิวส์ผ่านสวิตช์มาแล้วนะครับ ก็จะมาผ่านหม้อแปลง พอผ่านหม้อแปลงเสร็จแล้วนะครับ ก็จะแยกออกมาเป็น 2 ขดนะครับ2 ขด 3 สายนะครับ ขดแรกนะครับจะเป็นไฟ 15 0 15 โวลต์นะครับ 15 0 15 นะครับ ก็คือนี่นะครับ 15 0 15 นะครับ สายสีเขียวก็คือ 15 โวลต์นะครับ AC นะฮะ แล้วก็สายสีดำคือ 0 นะครับ แล้วก็สายสีเขียวเส้นหนึ่งคือ 15 โวลต์นะครับ เป็นไฟ AC นะฮะ ชุดนี้นะครับก็จะมาผ่านวงจร bridge rectifier นะครับ ที่จะเปลี่ยนนะครับไฟกระแสสลับเป็นไฟกระแสตรงนะครับ เรียกว่าการ rectify นะครับ rectify ออกมาเป็นไฟบวกลบนะครับ rectify ออกมาแล้วก็จะได้ไฟบวกนะครับ ไฟบวก อาจจะฟิลเตอร์ด้วย capacitor นะครับนี่นะครับ2ตัวนี้นะครับนี่นะครับคือ 2 ตัวนี้นะครับไดโอดก็คือนี่นะครับ4ตัวนี้นะครับก็คือไดโอดชุดนี้นะครับ ที่เรียงกันอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าวงจรเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะ ไฟมาเข้าที่แอโนดนะครับ แล้วก็ออกมานะครับ ก็สลับเป็น full bridge rectifier นะครับตัวนี้นะฮะ ให้ทำความเข้าใจว่าวงจร bridge ก็คือวงจรที่แปลงนะครับ แรงดันกระแสสลับเป็นไฟกระแสตรงนะครับ capa นะครับจะฟิลเตอร์ทั้ง ภาค ของไฟบวกแล้วก็ไฟลบนะครับ จุดที่ ขาลบและขาบวกมาอนุกรมกันตรงนี้ก็คือจุด ground ที่ออกไปใช้งานนะครับ ส่วนไฟลบนะครับก็จะเป็นจุดที่ออกจากขั้วลบนะครับนี่นะครับ คือขั้วลบของ capa นะครับ capa ตัวที่2นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นไฟลบออกมานะครับ ก็จะได้เป็นไฟบวก ground แล้วก็ไฟลบ DC นะครับ ตัวนี้ ออกไปเลี้ยงภาคขยายนะครับ เพราะว่าภาคขยายตัวนี้เป็น IC TDA 2030 นะครับ จะใช้ไฟเลี้ยงบวกลบกาวเป็นไฟ DC นะครับ สำหรับไฟ 15 โวลต์ที่ผ่าน bridge rectifier ออกมาแล้วนะครับ 15 โวลต์นะครับ จะอยู่ในสูตรที่ว่า 15 AC นะครับ คูณด้วย 1.414 นะครับ ก็จะได้เป็น 21 โวลต์นะครับ ไฟที่ออกมาเป็นจุดนี้จะเป็นไฟ บวก 21 โวลต์ แล้วก็ลบ 21 โวลต์นะครับ ตัวนี้จะไปเลี้ยง IC ภาคขยายเสียงนะครับ ตัวนี้นะครับ ในส่วนของ ขดตัวนี้นะครับขดสีเขียวนะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมต่อใหม่นะครับ จะเป็นไฟ 22 โวลต์นะครับ ตัวนี้ที่ผมนำมา modify ใช้งานนะครับ ผมเอาชุดนี้มาใช้นะครับ 22 โวลต์มานะครับ พอไฟ 22 โวลต์มา ตัวนี้เป็นไฟ 22 นะครับ 22 โวลต์ มาผ่าน bridge rectifier นะครับ พอผ่าน bridge rectifier นะครับ ก็จะเข้าสูตรของวงจร bridge rectifier ก็คือ 22 คูณด้วย 1.414 นะครับ ก็จะได้เป็น 31.1 โวลต์นะครับ ไฟก็จะออกเป็น 31.1 โวลต์นะครับ ซึ่งไฟจุดนี้จะไปเลี้ยงวงจรส่วนหน้าที่เป็นวงจรไฟแสดงผลนะครับ และก็ LED ต่างๆนะครับ จะ regulate ด้วย IC 7805 นะครับ จริงๆ แล้วไฟที่ใช้งานจริงๆ ก็คือไฟ 5 โวลต์นะครับ
คือ IC Regulate นะครับ 7805 นะครับทำหน้าที่ Regulate แรงดันไฟนะครับ ให้ลดเหลือ 5 โวลต์คงที่นะครับ เพื่อไปเลี้ยงวงจรนะฮะ
โดยรวมของวงจรก็จะประมาณนี้นะครับ การทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อเข้าแล้วก็วัดไฟให้กับท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าไฟที่ผมเขียนออกมานะครับ จากการคำนวณนะครับ กับไฟจริงนะครับ จะมีความแตกต่างกัน ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมาวัดไฟกันนะครับ ครับเราก็จะทำการเสียบซ็อกเก็ตเลยนะครับ จุดนี้ก็เสียบเข้าไป จุดเดิมนะครับ ครับต่อไปก็จะทำการเสียบปลั๊กวัดไฟตามวงจรที่เขียนมานะครับ ตั้งมิเตอร์นะครับไว้ในย่าน DC โวลต์นะครับนี่นะครับ สวิตช์ผมเปิดไว้แล้วนะครับ ตรงนี้นะฮะ ผมจะมาเปิดปิดที่ปลั๊กผมเลยนะครับ มาดูว่าไฟที่วัดได้นะครับ จะได้กี่โวลต์นะครับ เปิดสวิตช์แล้วนะครับ จุดแรกนะครับ คือไฟบวกนะครับ ไฟบวกก็วัดที่ สายสีแดงนะครับ จับที่ขั้วบวกนะครับ ของ capa filter นะครับ ตัวที่ผมขึ้นรูปให้ดูนะฮะสายสีดำนะครับ ก็จับที่ขั้วลบของตัว capa นะครับ ก็จะเป็นกลางของวงจรนะฮะ ไฟที่ได้ก็คือบวก 18.2 นะครับ ไฟที่ได้คือบวก 18.2 นะครับไฟลบนี่นะครับ ตัวนี้ ไฟลบจะได้ 18 นะครับ 18.2 18.1 นะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ นี่นะครับ ไฟลบ ต่อไปก็จะทำการวัดชุดไฟย่อยที่ไปเลี้ยงหน้าปัดแสดงผลนะครับ ขดนี้นะครับขดที่มาเข้า IC 7805 นะครับ ว่าจะได้กี่โวลต์นะครับ คือจุดนี้นะครับ นี่นะฮะ จุดที่ซ็อกเก็ตมาเข้านะครับ แล้วก็วัดที่ capa ที่เราเปลี่ยนนะครับ คือ capa ตัวนี้นะครับ สายสีแดงนะครับ จับที่ขั้วบวกนะครับ สายสีดำจับที่ขั้วลบนะครับ 27 โวลต์นะครับ ไฟที่ได้คือ 27 โวลต์นะครับ ไฟคือจุดนี้นะครับคือ 27 โวลต์นะครับ 27 โวลต์นะครับ มาเทียบกาวเลยนะครับขั้ว มาที่ขั้วลบของคาปาขั้วบวก ขั้วลบของคาปานะครับมาดู 27 โวลต์มาผ่าน IC 7805 นะครับตัวนี้นะครับคือ IC 7805 นะครับ นี่นะครับ ไฟเข้าขา1นะครับ ไฟออกขา3นะครับคือเข้าขา1ขา1คือ จุดนี้นะครับ ขา2เป็น ground นะครับคือจุดนี้นะครับ ขานี้คือไฟออกนะครับ เราก็จะวัดเทียบกาวเลยนะครับ นี่นะครับกาวก็คือขากลางครับหรือว่า ขาลบของคาปาก็ได้นะครับ นี่นะครับจะไปต่อถึงกันนะครับนี่นะครับ นี่ครับ ขาลบของคาปานะครับก็วัดที่ขา3ของ IC นะครับก็จะได้5โวลต์นะครับ นี่นะครับ 5.2 นะครับ สเปคของ IC 7805 นะครับ แรงดันขาเข้านะครับได้ตั้งแต่8โวลต์จนถึง35โวลต์นะครับแล้วก็แรงดันขาออกจะอยู่ที่ 4.8 โวลต์ถึง 5.2 โวลต์นะครับก็ถือว่าอยู่ในสเปคนะครับก็คือ 5.2 โวลต์นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการเปลี่ยนหม้อแปลงวัดไฟนะครับว่าได้ตามสเปคหรือเปล่านะครับ
หลังจากที่ทำการเปลี่ยนหม้อแปลงเสร็จแล้วนะครับก็จะนำบอร์ดนะครับ ทั้งภาคขยายและก็ภาคจ่ายไฟนะครับประกอบเข้าไปในตู้นะครับเพื่อที่จะทำการทดสอบนะครับ
ต่อสายกันเลยนะครับ ครับก็จะต่อสายลำโพงก่อนนะครับ แดงนะครับก็ต่อตามขั้วตามปกตินะครับ ก็ทดสอบไปพร้อมๆกันนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ทดสอบนะครับ ว่าได้หรือเปล่านะ แล้วก็จะมีซ็อกเก็ตนะครับซ็อกเก็ตที่เสียบเข้ากับบอร์ดแล้วก็สายเส้นหนึ่งครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับเพราะว่าเป็นสายที่มันขาดออกจากซ็อกเก็ตนะครับ ชุดนี้จะเป็นสายไฟ5โวลต์นะครับที่ขาดออกจากซ็อกเก็ตนะครับนี่นะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าเข้าในจุดไหนนะครับ จากการที่ผมไล่ดูแล้วนะครับ เส้นที่เป็นแถบแบบนี้นะครับ สายไฟ2เส้นนะฮะเส้นที่เป็นแถบนี้ก็จะเป็น ground นะครับ ก็เส้นนี้ก็จะเป็นไฟ5โวลต์นะครับ เราก็ต้องไล่ดูนะครับว่า ground ของตัวซ็อกเก็ตนะครับคือจุดไหนนะฮะ ground ของซ็อกเก็ตก็คือ ขาที่มาต่อกับ ขั้วลบของคาปานะครับขาที่มาต่อขั้วลบของคาปานะครับเราดูตรงนี้นะฮะ ขาไหนนะครับที่มาต่อขั้วลบนะครับขาริมนะครับ ขาริมมาต่อขั้วลบก็แสดงว่าขาริมเป็น ground นะครับแล้วก็ขานี้ก็จะเป็น
ขาริมฝั่งนี้นะฮะนี่นะครับ ขาริมฝั่งนี้นะครับต่อกับขั้วลบของคาปาก็แสดงว่าตัวนี้เป็นขั้วลบนะครับ แล้วก็จุดนี้ที่ออกจากขา3ของ IC 7805นะครับก็จะเป็น ขั้วบวกคือไฟ5โวลต์นะครับฝั่งนี้คือ5โวลต์นะครับ ฝั่งนี้คือขั้วลบนะครับ ต่อให้ถูกนะครับถ้ากลับขั้วจะทำให้วงจรด้านหน้ามีปัญหานะครับ ผมก็ได้นำซ็อกเก็ตมานะครับ นำซ็อกเก็ตมาแต่ซ็อกเก็ตตัวนี้มันจะกลับกันนะครับซึ่งเวลาเราต่อสายเข้าซ็อกเก็ตนะครับเราก็ให้นำสายที่มีแถบนะครับต่อลงไปให้ถึงกับขั้วลบ ของวงจรนะครับขั้วลบก็คือขั้วลบของคาปานะครับ ครับหลังจากนั้นก็ทำการ ต่อสายนะครับบัดกรีด้วยตะกั่วนะครับ เสร็จแล้วก็นำเทปดำนะครับมาพันไว้นะครับ เพราะว่าท่อหดหมดพอดีนะฮะ ก็เทียบสายเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตอนนี้คือสายครบแล้วนะฮะ เสียบปลั๊กนะครับ เปิดสวิตช์นะฮะ ตัวนี้จอแสดงผลติดแล้วนะครับนี่นะฮะขึ้นลายนะครับ จอแสดงผลติดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบ ต่อ line in เข้าดูนะครับ นี่นะครับคือ line in นะฮะ กับวิธีการทดสอบนะครับผมก็จะใช้แจ็คนะครับเสียบนะครับแล้วก็ใช้มือแตะนะครับ ถ้าเกิด power ทำงานได้นะครับก็ลำโพงก็จะมีเสียงดังนะครับ แต่แบบนี้นะครับ นี่นะครับ แสดงว่าภาคขยายทำงานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลดวอลลุ่มนะครับ ลดวอลลุ่มก็ไม่ดัง เพิ่มวอลลุ่มนะครับเพิ่มวอลลุ่ม นี่ทำงานได้นะครับนี่นะครับ ตัวนี้ก็ด้านหน้าก็จะมีปรับเสียงเบสนะครับ เสียงเบสเสียงแหลมนะครับตัวนี้ แต่ว่าตอนนี้ลำโพงสองข้างไม่มีนะครับเพราะว่า ลำโพงชำรุดไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมต้องหาลำโพงมาต่อนะครับ ครับทดสอบการทำงานเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะประกอบตู้ลำโพงนะครับ เดี๋ยวนำลำโพงนะครับเข้าไปในตู้ก่อนนะฮะ แล้วค่อยมาเปิดเพลงกันนะครับ ครับต่อไปก็ประกอบวงจรเข้าตู้นะครับ
ครับพอทำการประกอบเสร็จแล้วนะฮะก็จะทำการเสียบปลั๊กนะครับ แต่ยังไม่ได้เปิดสวิตช์นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นสาย Input นะครับตัวนี้เป็นสาย Audio In นะครับ เราก็เสียบเข้าที่ คู่บนนะครับ ตัวนี้เป็นแจ็ค RCA นะครับเข้า1ออก2นะฮะตัวนี้สำหรับลำโพงซ้ายขวานะครับ ผมก็จะนำลำโพงที่ผมมีอยู่นะครับ มาทดสอบนะครับ ตัวนี้จะเป็นลำโพงกลางแหลมนะครับ2ตัวสเตอริโอนะฮะ จะนำมาต่อเข้ากับจุด Audio Out นะครับ เป็นคู่ล่างที่เป็นแจ็ค RCA คู่ล่างนะครับ ว่าตัวเดิมนะครับของเขามันผุพังไปหมดแล้วนะครับ แต่ผมจะใช้ตัวนี้เป็นตัวทดสอบทดลองนะครับ ครับซ้ายขวานี้นะครับ เขาจะได้เป็นซับแล้วก็ ซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับ ครับส่วนสัญญาณเสียง Line In นะครับ ผมก็จะต่อเข้ากับตัวรับบลูทูธตัวนี้นะครับ ที่เปิดจากโน้ตบุ๊กนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับก็คือตู้ซับแล้วก็ด้านขวาด้านซ้ายนะครับ แล้วก็แหล่งจ่ายสัญญาณนะครับ ผมเปิดสวิตช์ด้านหลังนะครับ Line In นะครับตัวนี้จะเป็น Line In Line In แล้วนะครับ แล้วก็อาจจะ เปิดเพลงจากตัวรับบลูทูธนะครับ เปิดเพลงนะครับผม
Been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep
ครับสรุปผลการ DIY นะครับภารกิจปลุกชีพเครื่องเสียงเก่านะครับ เป็นตู้นี้เป็นตู้ 2.1 Channel ที่ทิ้งแล้วนะครับนำกลับมาซ่อมใหม่นะครับ ก็ นำหม้อแปลงนะครับมาเปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะว่าตู้นี้หม้อแปลงเสียนะครับ แต่ว่าบอร์ดยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ เวลาเราเปลี่ยนหม้อแปลงเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีการ modify ตรง capa นะครับ เพราะว่าไฟที่เรามา ใส่แทน ขดเก่าของหม้อแปลงนะครับ มีไฟที่เยอะกว่าเดิมนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยน capacitor ที่ทนแรงดันสูงขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ไม่มีผลกับวงจรนะครับ เพราะว่า ไฟก็ต้อง rectify มาเป็น 5 โวลต์อยู่ดีนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่กำลังศึกษาหาความรู้นะครับ เกี่ยวกับการซ่อมงานอิเล็กทรอนิกส์นะครับเผื่อว่าอยากจะซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าของท่านผู้ชมนะครับ ที่เจอกลับมาให้ใช้ได้ดังเดิมเหมือนกับที่ผมทำมานะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ Channel JEK DIY ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ